สวัสดีครับ ผม EarthParich ครับ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับรถรุ่นล่าสุดของ Isuzu นะครับ กับคันนี้ครับ The New Isuzu D-Max V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าคันนี้นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แล้วเขาเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะครับ ในรุ่น New รุ่นนี้ครับ สำหรับ The New Isuzu D-Max นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นได้ก็คือกระจังหน้าของเขานะครับ ที่เปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับ เพื่อทำให้รถดูทันสมัยมากขึ้น แล้วก็สปอร์ตมากขึ้นนั่นเองครับ เพื่อเข้ากับคำว่า V-Cross ของเขาครับ และด้านล่างครับก็ได้เปลี่ยน Lower Bumper ใหม่นะครับ เพื่อเข้ากับ V-Cross ได้อย่างดีนะครับ แล้วก็ช่วยเวลาขึ้นเนินสูงๆอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็ต้องการ Underbody ที่มากขึ้นเนาะ ไฟหน้าครับเป็น Bi-Beam แอล อี ดี นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดของ Isuzu เลยครับ แล้วก็ส่องไปด้านหน้าได้ไกลมากๆเลยครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แล้วก็เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าล้ำหน้ามากสำหรับรถกระบะแบบนี้ครับ มากันที่ด้านข้างของ Isuzu D-Max ครับ อย่างแรกที่เห็นเลย โอ้โห ความยาวนี่ รถยาวมากเลยครับ ตั้งแต่ด้านหน้าไปด้านท้ายนี่ รถคันนี้นี่ยาวสุดๆ สเกิร์ตด้านข้างนี่ครับ มีมาเป็น standard ของรุ่น V-Cross เท่านั้นนะครับ จะเป็นสเกิร์ตสีดำนะ สวยมากๆเลยครับ พร้อมกับโลโก้ V-Cross ใหญ่ๆนะครับ ตรงเสา A ที่ด้านหน้านี่เลย หูกระจกสีดำนะครับ เป็นสี metallic สวยมากๆครับ ก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วยนะครับ และคันนี้นะครับก็ทำสีมาได้ดีมากเลยครับ ชุดแต่งสีดำหมดเลยทั้งคัน roof bar ที่จับประตูแล้วก็สเกิร์ตด้านล่างครับเป็นสีดำหมดทำให้รถดูดุมากๆ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตให้กับ Isuzu D-Max คันนี้ครับ และคันนี้นะครับก็ยังเปลี่ยนล้ออีกนะครับ เป็นล้อลายใหม่ครับ สีรมดำแล้วก็พร้อมกับสัญลักษณ์ Isuzu เป็นสีแดงตรงกลางครับทำให้ได้ดูสวยมาก และด้านหลังยังบ่งบอกอีกนะครับว่ามีคำว่า โฟร์ บาย โฟร์ Diff Lock ซึ่งคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่มาพร้อม Diff Lock ด้านหลังนั่นเองครับ และบั้นท้ายของ The New D-Max นะครับก็คงความเป็นดีไซน์ที่ใหม่ แล้วก็ทันสมัยมากๆเลยครับ ด้วยไฟท้าย แอล อี ดี ของเขาครับ ดีไซน์มาได้สวยมากเลยครับ ทั้งสองด้านเลยครับ เป็น แอล อี ดี สี่ ลูกนั่นเองครับ พร้อมกับโลโก้ D-Max ครับ รุ่น M นะครับ แล้วก็คันนี้เป็นระบบ ดี ดี ไอ นั่นเองครับ ซึ่งมากับเครื่องยนต์คันนี้ครับที่เป็น สาม ลิตรหรือว่า หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นั่นเองครับ บัมเปอร์ด้านล่างนี่เขาได้เรียกว่า Integrated Bumper Design ก็คือจะทำให้ดีไซน์เนี่ยเข้ากับรูปลักษณ์ของรถได้ดีขึ้นนะครับ และคันนี้ก็มีกล้องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ ด้านหลังนี่ พอเวลาเปิดลงมานะครับ ก็จะเห็นว่า โอ้โห ที่เก็บของเยอะมากนะครับ ด้านหลังนี่ และขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ อย่างแรกที่เราเห็นได้คือที่เก็บของที่กว้างขวางใหญ่มากๆเลยครับ ด้านหลังของ Isuzu D-Max นี่นะครับ แล้วก็ยังมีโลโก้ D-Max ให้นะครับ เป็นชิ้นเดียวกับรถเลยนะครับ นี่ตรงกลางนี้ และด้านบนนะครับ ยังมีไฟเบรกที่สามนะครับ บนสุดนี้เลยเนาะ ก็จะช่วยเตือนรถคันด้านหลังเลยนะครับ ว่าเรากำลังเบรก เพราะว่าคันนี้นี่จะไม่มีไฟเบรกที่สามตรงนั้นนะครับ จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้แทน ซึ่งดีมากๆครับ เข้ามาภายในของ Isuzu D-Max นี่ผมบอกเลยว่าอย่างแรกที่เห็นนี่ก็คือจออันใหญ่นะครับ ตรงกลางของเขานี่ ขนาดใหญ่มากเลยนะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างเลยในจอนี้ ตั้งแต่ Android Auto Apple CarPlay มีมาให้ในนี้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้โทรศัพท์ Apple รุ่นใหม่ๆนะก็จะสามารถใช้ Wireless Apple CarPlay ด้วยครับ ด้านล่างนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับ ปรับแอร์เป็น Dual Zone นะครับใน D-Max คันนี้ครับ สามารถปรับได้สำหรับผู้คนขับแล้วก็ผู้โดยสารด้านซ้ายครับ ด้านล่างครับ คันนี้เป็น V-Cross ครับ แน่นอนต้องมาพร้อมกับขับเคลื่อนสี่ล้อครับ มี two High ครับ four High แล้วก็ four Low นั่นเองครับ ซึ่งใน D-Max รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกที่มี Diff Lock ด้านหลังมาให้นะครับ เป็น Electronic Differential Lock นะครับ เราจะสามารถล็อก Diff ด้านหลังได้นั่นเองครับ มาพร้อมกับระบบ Hill Descent Control ครับ เวลาลงเขาก็รถก็จะช่วยเบรกให้เนาะเพื่อคุมความเร็วของรถไว้ คันนี้ครับเป็นเกียร์ หก speed ครับรุ่นใหม่นะครับของ Isuzu D-Max นะครับ จะต่างจากจากรุ่นเก่าที่เป็น ห้า speed เนาะรุ่นนี้จะดีขึ้นพอสมควรเลยครับ ด้วยความที่มี หก เกียร์นี่ขับเอ่อเหยียบร้อยกว่าอะไรอย่างนี้ก็จะรอบต่ำมากขึ้นแล้วก็ช่วยประหยัดน้ำมันด้วยครับ ภายในนี่ก็ดีไซน์มาได้สวยงามนะครับ คงความเป็น Isuzu ได้อย่างดีเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ตรงกลางได้เลยครับ เป็น trim อลูมิเนียมมาให้นะครับ สวยมากๆเลยเต็มคันเลยครับ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มาพร้อมกับพวกปรับเเสียงอะไรอย่างนี้นะครับ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ เปิดพวก voice assistant อะไรอย่างนี้นะครับ และด้านขวานี่ครับจะมีระบบ cruise control ให้ครับ ซึ่งมาพร้อมกับ D-Max คันนี้เลยนะครับ และปุ่มด้านขวาด้านล่างนี้ครับจะควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนะครับ ขนาด สี่จุดสอง นิ้วนะครับ ใหญ่มากๆ คมชัดมากๆนะครับ แล้วก็มีสีสันให้ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มลูกเล่นอะไรมาให้นะครับ และหน้าปัดครับ เป็นหน้าปัดอนาล็อกนะครับ นี่เท่มากๆเลยครับ เป็นสีขาวด้วยนะครับ ตกแต่งด้วยสีแดงนิดนึงเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้ Isuzu D-Max ครับ และอีกอย่างเลยครับที่เป็นไฮไลท์ใน D-Max รุ่นนี้นะครับก็คือเบาะ Cool Max ครับ ซึ่งเวลาเราจอดอยู่กับที่เนี่ยเบาะก็จะช่วยทำให้ตัวเองเย็นลงเนาะก็จะไม่ร้อนเท่ารถคันอื่นๆที่อยู่บนถนนนะครับเวลาขึ้นมาก็นั่งสบายๆ พร้อมขับไปกับ Isuzu D-Max ครับ ด้านหลังของ D-Max สี่ ประตูรุ่นนี้นะครับก็มีความกว้างขวางมากเลยครับด้านหลังสำหรับการนั่งทางไกลนะครับ knee room เยอะครับ headroom ก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถเอาขาสอดไปด้านใต้เบาะด้านหน้าเลยครับเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายนะครับแล้วเบาะคันนี้ก็เหมือนกับด้านหน้านะครับด้านหลังนี่เป็นระบบ Cool Max เหมือนกันก็จะเย็นกว่ารถอื่นๆนะครับและตรงกลางนี่ครับดึงลงมาครับจะมีที่รองแก้วให้นะครับแล้วก็สามารถวางแขนได้ด้วยนะ สบายๆเลยครับนั่งไกลๆนี่ใส่แก้วได้ตรงนี้และตรงกลางครับยังมีช่องแอร์มาให้ด้วยนะครับใน D-Max คันนี้ครับ เป็นช่องแอร์สองช่องนะครับรวมไปถึงนี่ครับช่อง ยู เอส บี Type A นะครับสามารถเสียบชาร์จแบตได้ด้วยครับ สำหรับ The New Isuzu D-Max คันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากนะครับกับรถที่เขาเป็นกระบะแบบนี้นะครับทำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายแล้วก็สามารถพร้อมลุยไปทุกที่ได้ด้วยครับใน Isuzu D-Max คันนี้นะครับ element ที่เขาเลือกใช้ต่างๆนะครับที่เป็นสีดำนี้ทำมาได้เข้ากับ V-Cross ได้อย่างดีเลยครับและสีใหม่สีเทาอันนี้นะครับทำมาได้ดูสวยมากๆรู้สึกแบบว่ายุโรปมากๆนะครับสีใหม่นี้ครับภายในครับดีไซน์สวยเหมือนเดิมครับมาพร้อมกับจอใหญ่ตรงกลางครับและระบบเทคโนโลยี Cool Max นะครับซึ่งผมต้องบอกเลยว่า ดีมากๆครับสำหรับอากาศประเทศไทยอย่างเรานี่เวลาเข้าไปนั่งในรถสตาร์ทขับไปได้อย่างง่ายดายเลยครับโดยไม่ต้องรู้สึกแบบว่าร้อนอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ Isuzu D-Max คันนี้นะครับหรือว่า Isuzu รุ่นอื่นๆนะครับสามารถไปชมที่โชว์รูมของ Isuzu ทั่วประเทศเลยครับและสำหรับวันนี้นะครับเออต้องฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับหรือว่าใครที่ดูผ่าน YouTube นะครับกด Subscribe ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ